ละครสั้นเรื่อง นักวิทยาศาสตร์จิ๋ว ไปรับชมกันเลย โอ้ยสายแล้วเนี่ย สายสายสายนั่นไงกลุ่มเรา กลุ่มละ4 คน <coughs> เน่ ทำไมพวกเธอมาสาย ฮะ พอดีพวกเราตื่นสายอะค่ะ ไม่เป็นไร ครั้งหน้าอย่าให้เป็นอีก เข้าที่ เธอจัดแถวดีสิ เธออีเนี่ย เธอชื่ออะไรนะ หัวลูกชิ้นน่ะ หยุดนี่เลยจะไปไหน โมเดลก็อย่าดันเขาสิ หัวร้อนแล้วนะ ลูกชิ้นแดง อีโมเดล นี่เราอยู่ตรงนี้ เธอก็อยู่นิ่งได้ละ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อ นะ เด็กหญิง เจนใจ มาค่ะ ไหนคนไหนจิตใจ เดดี้ มาค่ะ ทองยอด มาครับ โอ้ย มาครับ ทองหยอดอยู่นี่ครับ ทองหยอด วินโดว์ มาครับ ตะวัน มาครับ ลูกชิ้น มาค่ะ แม็กเกอร์ มาครับ โมเดล มาค่ะ โอเค มากันครบ ทุกคนก็ได้รู้จักชื่อตัวละคร <coughs> ในวันนี้กันแล้วนะ ส่วนคุณครูชื่อครู โอกก เรียกได้ไงว่าครูโอก็ได้ ไป อ่ะ ตกลงกันเลยว่าใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม กลุ่มละ1 คน หัวหน้ากลุ่มคือ ต้องหน้าที่เป็นดูแผนที่เป็น เพราะคุณครูจะไปรอที่นั่นเลย และให้เด็กๆไปกันเอง จนถึง6 โมง ตอนนี้9 โมงถ้ายังไปไม่ถึง กลุ่มนั้นกระโดดตบ100 ที ใช่แล้ว ไม่ต้องห่วงว่าเด็กๆจะหลงทาง คุณครู มีตัวโทรศัพท์ ให้นักเรียนทุกคน และคุณครูสามารถตรวจได้ว่านักเรียนอยู่ตรงไหน ตกลงกัน คุณครูให้เวลา10 นาทีในการตกลง ทุกคนก็คือกลุ่มเราอ่ะ เรา มาฟังผลการโหวตดีกว่าไหม ใครเลือกตะวัน ฉัน แต่คนหนึ่ง จำไว้ด้วยคนหนึ่งคนนะ ใครเลือกลูกชิ้น 0ใครเลือกแมกเกอร์ ฉัน 1ใครเลือกโมเดล ฉัน 2เย้ ฉันได้2คะแนนฉันเยอะกว่า และฉันจะเธอออกก่อน เพราะว่าเธอได้ที่0ได้0โอนายออกแตกต่างจากพวก คือเป็นหัวหน้าเลย โอนอย ทุกคน สี่อ่ะโอนอย ออก ก็คือฉันออกขาวอยู่คนเดียว ฉันแตกต่างจากพวกใช่ไหมพวกเธอดำหมดเลยถ้างั้นฉันเป็นค่ะ โอ้ ฉันได้เป็นหัวหน้าเหรอ โห เย่ แต่ฉันดูไม่ค่อยเป็น แต่ก็เป็นอยู่นิดนึง จัดแถวจัดแถว โอเค เด็กๆเลือกกันได้แล้วใช่ไหม กลุ่มนี้ใครเป็นหัวหน้าครับ นี่ค่ะ โอเค และกลุ่มนี้ล่ะใครเป็นหัวหน้าครับ ใครเป็นหัวหน้า หนูค่ะ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูไปรอที่จุดหมายนะครับ ระหว่างนี้เด็กๆก็ตามมาเลยห้ามแอบตามรถคุณครูไปนะ คุณครูจะแอบวนไปที่อื่นด้วยถ้าตามมานะ ไป คุณครูไปแล้วคือออกเดินทางได้ หุยกลุ่มนั้นไม่ออกเดินทางกันหรอ ฉันจะออกหลังเธอ ยังไงฉันก็ไปก่อน พวกเธออยู่ดี หล่าล่ะ มาทุกคนตามเรามา โอเค โอเค ปะ ไหนขอดูแผนที่ก่อน เราอยู่จุดนี้ ให้เดินตรงไปอ่ะ เดิน ตรงไป แล้วไงต่อ ซ้ายเหรอ ไปทางซ้าย ยาวๆ หลายเมตรเลยแหละ เขาบอกให้ข้ามถนนด้วย โอเค เอ๊ะ ฉันเหมือนได้ยินเสียงทีมนั้นน่ะ เขาไปฝั่งนู้นแฮะ เขาไปไกลแล้วจนเรามองไม่เห็น ช่างเขาเถอะ แผนที่ เลี้ยวขวา ตามมา ตรงไปยาวๆ ไงต่อ ตรงไปอีก เลี้ยวขวา ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ น่าจะตรงนี้ เลี้ยวขวา นี่ ไงต่ออะ แค่นี้เหรอ ถึงแล้ว ไหนขวา ที่เหลือเดาเอง ตรงนี้น่าจะเห็นแล้ว ใครก็ได้ช่วยดูหน่อย ว่าตรงไหน คือเหมือนวิทยาศาสตร์ มองไปรอบๆ ก็ไม่มี ตรงนี้ก็คือร้านขายของ ใช่ไหมทุกคน ตรงนี้ก็คือโรงงานธรรมดา ตรงนี้ก็คืออู่ ตรงนั้นก็คือโรงงานธรรมดา นี่รถ นี่บ้านคนสีแดงๆ โชว์รูมรถ มันเป็นยังไง หลงทางแล้วเรา ลองตรงไปดูไหม อาจจะเห็น เอ๊ะ บ้านคนดูแปลกๆ มันสูงจัง ขึ้นไปดูกันไหมทุกคน ได้ เฮ้ย นาย ไปทำไมเดี๋ยวก็โดนรถหรอก นั่นน่ะ รถมาเลย รถตู้ด้วย ขึ้นขึ้นขึ้น นี่ทางนี้เลย ถึงแล้ว เรามาถึงทีมแรกแน่ๆ นี่ไง ทำไมเขามาก่อนเราอะครับ คุณครู แล้วหนูมาทางไหนอะ หนูก็ตรงตามแผนที่บอกเลย โอ้ นั่นเหรอ แผนที่ที่ช้าที่สุด เนี่ยเขาฉลาด เขาไปเลือกอีกแผนที่หนึ่งที่เป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งอะ แล้วก็เดินตามไป แค่เส้นเดียว แค่ 3-4 เส้นก็ถึงแล้ว แล้วนี่หนูมา 6-7 เส้น ไปหลงด้วยใช่ไหม ค่ะ โอเค ให้อภัย สุปรุปยายา อุ้ย สุปูรุปราคา อุ้ย สุริยะปราคา มันคืออะไรเด็กๆ อ๋อ หนูรู้ค่ะ มันคืออะไร มันคือ สิ่งดวงจันทร์ ไปบังแสงของดวงอาทิตย์ และทำให้มันโลกมันมืดค่ะ ถูกต้อง นี่นะ สมมตินี่คือ พระอาทิตย์ นี่คือโลกของเรานะ สมมุติเป็นสีฟ้า เขียวๆนะ โลกของเรา นี่เป็นดวงจันทร์ เขาอยู่ตรง นี้ใช่ไหม แล้วเขาค่อยๆเคลื่อนย้ายมา ตรงนี้ และ มาบังแสง ของดวงอาทิตย์ที่จะ ส่องแสงให้เราไป และตรงนี้ ก็จะมืด แต่ฝั่งนี้จะสว่าง เอ้ย ฝั่งนี้ก็มืด มืดไปหมด ค่ะ ซึ่งวันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. อะไรสักอย่าง คุณครูก็จำไม่ได้ รัชกาลที่ 4 เขาได้ก่อตั้งมีนามว่า นักวิทยาศาสตร์ประเทศไทย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเขาคาดคะเนไว้ว่า สุริยปราคาจะเกิดในวันที่ 18 สิงหาคม และในวันที่ 18 สิงหาคม ก็เกิดขึ้นจริงๆครับ เขาเลยให้รัชกาลที่ 4 เป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย มาดูการแสดงกันครับไปนั่ง มาสายตลอด ก็หนูหลงทางกับแผนที่ที่ครูเขียนน่ะ ก็ต้องทำให้เป็น อ่ะ ตั้งใจดู ตั้งใจดูนะเด็กๆทุกคน นี่นะครับ เป็นจรวดนะครับ จรวด และผมจะจุดตรงนี้ และมันจะมีพลุพุ่งออกมา เดี๋ยวผมจุดให้ดูนะครับ เด็กๆคนไหนอย่าไปทำ <coughs> ตามเองกันที่บ้านนะ อันตรายมากๆ อันตรายมากๆเลยนะ รู้ไหมเด็กๆ คุณครูจะจุดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม จุดแล้ว คอยดู คอยดู รอดูก่อน ปุ้ง ว้าว นี่ เป็นไงเด็กๆ มหัศจรรย์มากเลยล่ะครู โอ้ สวยมากเลยค่ะ เอาอีกไหมเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจุดแล้วนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวคุณครูจุดก่อน หนึ่ง สอง สาม จุด ปึ้ง นี่ ดู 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 โว้ สวยมาก สนุกกันไหม ก่อนจะไป เด็กๆ หันมาก่อน สนุกสนุกมากเลย หันมาอยากคุยกัน ปีหนึ่งเราแสดงแค่ครั้งเดียวนะ เด็กชายตะวัน โอเค ตั้งใจดูนะทุกคน แน่คุณครูจะใส่นี้เข้าไป นี่ เป็นไง ทุกคนเต้นตามที่ครูบอกเลย นี่ดูนะ หัวใหญ่เลย อ้าว มหัศจรรย์ไหมทุกคน S Q L E ยะ จุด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  เฮลิเฮอันเฮเกจุดเบ เสียงนกกรุงหัวจุกมันเล็กกกกุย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 จอกกุยกุย กุยกุยกริกแรกเสียงแรงก็เกินเจ้าของ เป็นยังไงกันบ้างจ้ะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ จุ๊บ ใครชอบคลิปนี้บ้าง ก็คือสนุกมากเลยใช่ไหมทุกคน ได้ความรู้ไปในตัวด้วย สำหรับวันวิทยาศาสตร์นะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไหนใคร โรงเรียนใครจัดงานวิทยาศาสตร์บ้างรายงานตัวหน่อย เม้นมาเลยนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ จึ๊ม